ก่อนจะไปต้าถัง ข้าไม่เคยเห็นไข่มุกสวรรค์ทั้งเก้ามาก่อน เช่นเดียวกับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ เรื่องราวของไข่มุกสวรรค์ ได้ถูกเล่าโดยเหล่าพระอาจารย์ถ่ายทอดทางภาพฝาผนัง พวกมันคือภูมิปัญญาของทั้งเก้าเผ่า สามารถช่วยชีวิต และทำให้สมปรารถนา และยังเป็นชนวนของสงคราม และหายนะด้วย หลังสงครามเก้าเผ่า ไข่มุกถูกเทพในอดีตผนึกไว้ในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เวลาผ่านพ้นไป กลายเป็นซูหลัวในตอนนี้
นี่ดูสินี่มันอะไรกัน
ท้ายที่สุดไข่มุกสวรรค์ทั้งเก้าก็ถูกคนซูหลัวเก็บไป